อืม
มา
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ก็พบกับพวกเรานะครับ Error แวนการ์ด วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเกียร์คอนิเคิลนะครับ
โอ๊ยโอ๊ย
กับ
โอ๊ย
ดาร์กเอเลกูล่านะครับ จะเป็นไงก็ เริ่มกันเลย
โอ๊ยโอ๊ย อืเปลี่ยนสอง
สองใบ อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะกูต้องพูดคำนั้นสิ <laughs> ต้องพูดคำนั้น
นี่กูจะไม่มีอีกแล้วเหรอ
เอาดิทำงั้น
คลิปนั้นก็ไม่ได้ลงด้วยนะไอ้ที่ไม่มี
ทำไมไม่ลงนะ
จั่วเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะชนะเริ่มก่อน
ใช่ อ๋อได้เริ่มทีหลังบ้างแล้ว
เป็นเกียร์ที่เริ่มก่อนนะครับ เข้า turn จั่ว
อ๋อ อืม
ผ่านเลย
จั่ว ไร ตี
เข้าเลย
ฮิว
เช็ค เวลาเช็ควางไว้ตรงนี้นะ
อืม
จั่ว
อืม
อ่ะ ride โยนบายบาย เปิด 5 ใบหาเกียร์3หรือเกียร์1ใบนี้ ที่เหลือสับ
อ๋อหาโคโน่นี่นะ
ระหว่างเล่นอาจจะมีเสียงเข้ากล้องมากก็ขอโทษด้วยนะครับลง skill โชว์เกียร์3หาเกียร์3ขึ้นมือ ไม่ขึ้นกูว่าหาจาก deck ก็ได้วะ แล้วก็ทิ้ง1ใบ ทิ้งตัวนี้นะ
อืม
อ่ะ 7,000
5,000
9,000
เข้าเลย
เช็ค
เงินจั่ว ไร คอความสามารถเปิดต้องจากห้องเข้าสู่ช่องเปิดห้า
เปิดกี่ใบ
เข้าสอง
เปิด5เข้า2ใช่ไหม
อือฮึ เอา สองใบนี้เข้าความสามารถของใบนี้เมื่อตัวนี้เข้าสู่โซ เขาหนึ่งจั่วหนึ่ง เขาหนึ่งจั่วหนึ่ง ตีข้าง เมื่อได้เห็นเข้าโซบวก2,000
เข้าเลย
16 6
เข้า turn จั่ว อ่ะ ride เป็นเจ็ตแซด ตีข้าง ตีไป
เข้าเลย
หนึ่ง สองสแตนพลัง
นี่
15ตีแวนการ์ด โอ้โห
ฮิว
ดวงเกิน
เฮ้ย ไหนว่า
ผ่านเลย
ดูระดับไหนแล้วบ้าง
ตอนแรกกูก็นึกว่ากูจะได้แต่แตนนะมันก็ได้จริง
ไลท์สไตล์ ตัวนี้เข้าโซครับ เมื่อตัวนี้เข้าสู่โซจวด2เทคฐาน เข้า2นำขึ้นมือ1แล้วเอามือเข้าโซ1ผมก็จะเอาตัว
ๆเอาตัวอะไรเขาขึ้นมือ
นี้เข้าโซ แล้วก็ เอาตัวนี้ขึ้นมือ คอความสามารถเหมือนเดิมครับเปิด5
เปิดห้าเข้าสองป่ะ
เข้า เอานำการ์ดเกณฑ์1หรือสูงกว่าเข้าเด็ก
เอ้ยเข้าโซดิ
มันเข้าโซ่พูดผิด
<laughs>
ชื่อ ดักนี่ตอนนี้บวก2,000เมื่อเห็นการเข้าสู่โซ่
อ่า ตัวไหนตัวไหนบอก
ตัวนี้บวก2,000ใช้ของตัวนี้นะฮะ หงาย เข้า3บวกพลัง5,000ตามจำนวนการ์ดเกรดที่ต่างกัน เกรดต่างกัน2 2ตัวนี้บวก5,000
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ตัวนี้บวก1,000ตามจำนวนโซ คุณ
โซมีกี่ใบ
โซ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12บวกอีก12,000
เสร็จยัง
จะได้
อันนี้คือจะตีใช่ไหม
นี่ตัวนี้ตีไปก่อน11 16 23 28 40,000
ปล่อยเช็ค พลังข้าง
แวนตีแวน
พีจี ทิ้ง
โอ้ยฮิวเยอะไปแล้วพลังข้างนี้สแตน
เฮ้ยไม่มาว่ะ
ความสามารถของตัวนี้นะครับ เลือกเกล่าวคนหนึ่งใบสูงกว่า หนึ่งใบสูงกว่าผมก็จะเอาตัวนี้เข้า ทำลาย เมื่อในโซคุณมี8ใบหรือมากกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8หงายแดม นะ
เมื่อกี่ใบ
8
แปดเขาเทิร์นจั่วสไตล์ สไตล์เป็นฟินิก สกิลเจ็ต โซบาร์ เตะตัวนั้น หาเกรด2ลงมา อ่ะ ตี สกิลบวก 2,000 ถ้าแวนการ์ดติดชื่อโคโนเจ็ต
15ป่ะ
11 ใช่ เอ้ย เดี๋ยว ใช่ 15
โอเค
สกิล บาร์เปิด 3 เอานักสัตว์ 1 ใบขึ้นมือ ใบนี้ ที่เหลือเรียงใต้กอง ตี สกิล บาร์ หงายตัวเอง
เข้าเลยฮะ
เปิด 5 คอ 2 ใบ
เข้าเลยครับ
3 4
เข้าเลยครับเข้าเลยครับเข้าเลย
ที่เหลือเรียงใต้กล่อง
เข้าเลย
สกิลเมื่อแวนตี ยัด จั่ว
เข้าเลย
แวนตี เข้าใช่ 1 สแตน พลัง 2 3
ไม่มีชิ
อ่ะ อันนี้ตี บาส
พลังเท่าไหร่
อันนี้บวก 1,000 ตามบายโซน บวกไป 2,000
16ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ตีอยู่ บาสนะ บาสไปแล้ว
จีกา
1 2 3
จีกาจีกา
เปิด 3 ใบขึ้นมือ 1
จีกาครับผม เอาเข้า2ถ้าในโซนมี6ใบหรือมากกว่าบวก5,000 31,000
ที่เหลือเรียงใต้กล่อง
31,000
เท่าไหร่
31,000เอาเข้าโซ2
ตัวนี้ตีนะ
ใช่
อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ตี ผ่านเลย
เอาเทิร์นจุสไตล์ ไม่กี่ใบ เยอะจัง
2 4 6 8 10 11
เทคทางครับ ทั้งสองขึ้นมือหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง เอาตัวนี้เข้าโซ่ฮะตัวนี้ขึ้นมือ
อ่ะ ต้องคอยดูกล้องนะ ไม่รู้ว่าแสงมันลงไหม เดี๋ยวมันจะไม่เห็น
เทคตัวนี้ ต้องใช้ก่อนตีแอคปึ๊บ ถ้าจำนวนโซมี10ใบหรือมากกว่าตัวนี้บวก10,000ถ้าจำนวนแวนการ์ดโซมี15ใบหรือมากกว่าได้รับความสามารถเมื่อนี้โจมตีคู่แข่งไม่สามารถคอ การ์ดเกรด1หรือสูงกว่าลงช่องจีได้ ถ้าจีโซนหงาย2ใบหรือมากกว่าบวกคี บวก10,000บวกคีเกรด1ห้ามการ ตัวนี้จะถ้ามันการโซมี8ใบบวก10,000ไม่เอาเกรดสูง ตัวนี้บวก5,000ถ้าในโซมี10ใบไม่เอาเกรดสูงเหมือนกัน
เกรดหนึ่งได้ใช่ปะไอตัวนี้บวกพลังปะ
ได้ บวก10,000บวกคี ตี16
อ่ะปล่อย
ตี19
อันนี้ไม่เอา PG ใช่ปะ
ไม่เอาพีจี
19อันนี้ไม่เอา0ใช่ไหม
ขอ1 2ใบ โอเค ตี36
อันนี้จีกา อุรุรุ สกิลบาร์หงาย จีโซนเอ้ยหงายจีการ์ดไปไหนก็ได้หงายไปนี้ บวก5,000ตามจีโซน
15,000
บวกไป 15,000
41,000
41อันนี้เท่าไหร่
36
36อันนี้ได้หนึ่งใช่
ขอเกียร์ศูนย์
ได้หนึ่ง อันเนี้ย
3ได้
อ่ะมิด
โอเคเช็คนะ
เช็คเลยมิดละ
เทคถ่ายเหมือนเดิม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  เอาเข้าโซ่ ยิง ตัวนี้
จบนะ เข้าเทิร์นจั่วมือกี่ใบ
6
สไตล์นะอันนี้อยู่ drop zone หรือกองการ์ดเกรดบวก2เกียร์เน็ก สกิลโซบาร์ เตะตัวนี้ เกรดบวก1หาเกรด3มา ลง ลง ตี17 ตี เฮ้ย เดี๋ยว ลืม
เออ
เอากลับมาก่อน skill soul blast หงาย
อ๋อ
เกือบลืมอ่ะตีใหม่
อ๋อ มีตี ด้วยนะแม่ ให้ก็ได้ กูให้ก็ได้บอล
ฉันลืมนะฉันลืมอ่ะตี
มันรู้ไหม เข้าเลย
เข้าเลยใช่ป่ะ หนึ่ง
เมื่อในวันนี้ฉันต้องกลายเป็น
อ๋อ
คีพลัง
กันไม่ไหวอ่ะกันไม่ไหว
สอง สามพลังข้างหัว
กันไม่ไหว กันไม่ไหว
เกม
มี
เช็คอีกใบ อันนี้เช็คไปที่สี่ได้ฮิว
มีแต่ว่าไม่รอดตาต่อไปไงเห็นไหมมีแต่ว่าไม่รอด
ไปต่อไป ไม่พอนะฮะ ก็ จบไปแล้วนะครับกับ เกียร์คอนิเคิลแล้วก็ดาร์กเรกูล่านะครับ
ยังไม่ทันใช้บาลัมเลย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
ไม่